คำนางสวัสดีค่ะนะคะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาคุยในเรื่องของคิ้วพังนะคะ คือตอนนี้ต้องบอกเลยว่าคิ้วพังทั่วหย่อมย่าน คือทั้งประเทศไทยคิ้วพังเยอะมากนะคะ ตอนนี้อาจารย์แทบจะไม่ได้สักคิ้วใหม่เลย แก้แต่คิ้วพังคิ้วพังคิ้วพังไม่ว่าเมืองไทยหรือต่างประเทศก็บินมาแก้คิ้วพังทั้งหมดเลยนะคะเอามาดูเรื่องของคิ้วพังกันนะคะ เป็น Talk of the Town มากนะคะในเรื่องของคิ้วพังตอนนี้ ของพี่คำนางพังขนาดนี้นะคะ อาจารย์ใช้เวลาแก้ทั้งหมด 8 เดือนนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันค่ะว่าเราได้เป็นขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวรูปสักอันนี้นะคะ เราล้างคิ้วไป 3 รอบ อันนี้ขึ้นโค้งรอบที่ 4 ใช้เวลา 8 เดือนนะคะอ่ะมาฟังจากปากพี่คำนางว่าคิ้วพังทั้งหมดไปแก้มากี่ครั้งคะ
ไปมาเป็น10กว่าที่นะคะอาจารย์
อ๋อค่ะ
ก็คือแบบ ยิ่งไปก็ยิ่งเลอะนะคะ
ยิ่งทำยิ่งพัง
ยิ่งทำยิ่งพังยิ่งทำยิ่งพัง
อ๋อค่ะ หมดไปเท่าไหร่คะ
หมดไปแสนกว่าบาทนะคะ
อ๋อหมดไปแสน
เกือบ 200,000เลยค่ะอาจารย์
ใช้เวลา 1 ปีในการแก้คิ้ว
คือ ใช่ค่ะ
10 กว่าที่
10กว่าที่เวลา1 ปีค่ะหมดไป200,000ได้ค่ะก็คือแบบ
หมดไปเกือบ 200,000 อืม อ๋อ
เราก็ไม่มีเงินเก็บใช่ไหมคะก็มีนิดหน่อยก็มันก็ไม่พอไปแต่ละที่รายจ่ายก็คือมันไปหมดทีละ5,000
ค่ะ ค่ะ
8,000หมื่นกว่าก็มีนะคะ
อืม
ทีนี้ก็เป็นสิบไป10กว่าที่นะค่ารถค่ากินค่าใช้จ่ายอะไรเราก็ไปเยอะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะยิ่งทำยิ่งพังใช่อ่ะ
ก็หมดไปแสนกว่าบาท ยิ่งทำยิ่งพัง
ยิ่งพังอ่ะ
แล้วทีเนี้ย ที่พี่กำนางโทรมาหาวันนั้นน่ะ
จ้ะ
มันจุดพีคของชีวิตเนี่ย
ใช่
คือก่อนหน้าที่จะโทรมาหาอาจารย์ พี่คำนางบอกกับครูปาวโทรมาที่โรงเรียนน่ะนะคะ
ค่ะ
บอกว่าพี่ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วเพราะอะไรคะ
ใช่ ก็คือแบบมันไม่มีที่ไปแล้วหมดที่จะไปแล้วเพราะว่าไม่รู้จะไปแก้ตรงไหนแล้ว
พี่ไป search ใน YouTube เหรอคะ
ค่ะไปเห็นใน YouTube ค่ะก็คือว่าคือคิดว่าเป็นที่พึ่งสุดท้ายแล้วตรงเนี้ยถ้าเกิดแก้ให้พี่ไม่ได้พี่ก็คงไม่อยู่ในโลกใบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้ เหรอคะอ๋อ
ค่ะออกไป ไม่เจอหน้าผู้คนไม่ได้ค่ะใครเห็นก็ตกกระใจเอ๊ะไปทำอะไรมาอะไรเงี้ย
อืม พี่คำนางใส่หมวกแก๊ปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่แว่น
ต้องใส่แว่นตาดำ
oversize จำได้วันที่มาที่โรงเรียนอ่ะ พี่ใส่แว่นแบบใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่หมวกแก๊ปปิดหน้ามา
ใช่อ่ะ
พี่ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นหลายปีเลยเหรอคะ
ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้น3-4 ปีอยู่อย่างนั้นนะคะเพราะมันคือทำยิ่งทำยิ่งพังแล้วทีนี้ก็พังจนไม่รู้จะไปหาช่างแถวไหนแถวนั้นก็ไปจนหมดแล้วค่ะแถวละแวกนั้นน่ะ
อืม อ่า อ๋อค่ะ
ไปจนหมดแล้วเงินก็หมดค่ะอาจารย์ เงินก็หมด
อ๋อ
ช่างก็ไม่มีที่จะไปแก้แล้ว
ค่ะ
ก็เลยไม่มีทางออกแล้วจนไปเห็นอาจารย์ใน YouTube นะคะ
ค่ะ แล้วก็เลยติดต่อมาก็มีคณะครูครูปาวรับสาย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาแก้กัน พอแก้กันไปแล้วอาจารย์บอกนิดนึงนะคะว่าการแก้คิ้วคุณอย่าคิดว่าจะแก้ครั้งเดียวจบ เท่าที่อาจารย์เป็นครูมาเนี่ยนะคะ เป็นช่างมาเนี่ย20 กว่าปีเนี่ย คือทุกๆคนจะมองว่าต้องราคาถูกต้องใกล้บ้าน จะต้องครั้งเดียวจบได้ไหม รีบๆ ฉันไม่มีเวลา หยุดคิดเรื่องนี้ได้แล้วค่ะ เพราะไม่มีใครแก้คิ้วครั้งหนึ่งในโลกใบนี้ได้ ไม่มีค่ะนะถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ที่คุณเป็นเนี่ยแล้วจะเจอช่างมักง่าย เอาสีสกรีนมาโปกเอาน้ำยามาทำอะไรมั่วไปหมดเลย จนพังพินาศแบบนี้นะคะเพราะว่างานแก้คิ้วเป็นงาน sensitive เป็นงานต้องเป็นงานผู้ชำนาญการโดยเฉพาะทางจริงๆ มันจึงจะทำได้งานแก้คิ้วเป็นงานที่ยากมากเลยบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่ง่ายเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าอยากจะเรียนนะคะต้องศึกษาหาที่เรียนเป็นช่างต้องเรียนผูกและเรียนแก้นะคะ ส่วนเป็นลูกค้าต้องศึกษา อาจารย์แนะนำให้คุณดูไลฟ์สดค่ะ